สวัสดีกับแม่บ้านสวีเดนวันนี้ที่เกาะช้างนะจ๊ะทุกคน ตามไปดูกันเลยจ้า เราใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 18 นาที จากหาดแม่พิมพ์ ไปยังท่าเรืออ่าวธรรมชาติ ที่จังหวัดตราดจ้า ตอนนี้เราอยู่ในเรือเฟอร์รี่เพื่อที่จะเดินทางข้ามไปยังเกาะช้างจ้า วันนี้อากาศดีมากๆ ไม่ร้อนมากจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาวมากจนเกินไป ลมในทะเลเป็นปกติจ้ะ ไม่น่ากลัวเลยวันนี้ เดินทางแบบผ่านฉลุยกันทีเดียว และที่อยู่ตรงข้างหน้านี้ก็คือเกาะช้างเองจ้า เราใกล้จะถึงเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ ตื่นเต้นที่สุดเลยอะแน่นอนค่ะที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษก็คือว่าก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคนในรถนี่แหละจ้ะ <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เช็คอินกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย และนี่ก็คือ welcome drink ของพวกเราเองจ้าได้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยโอ้โห โลกทั้งใบอยากจะหยุดมันตรงนี้เลยทีเดียว ชนแก้วจ้ะทุกคน <laughs> ก็รอกุญแจห้องไปพลางๆจ้า และตอนนี้ก็ได้กุญแจห้องมาเรียบร้อยแล้ว เปิดเข้าไปดูเลยจ้าว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าวทีเดียว เขาบอกเลยว่าว้าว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 ทีเดียวเลยจ้า ห้องสวยสุดๆ แบบเป็นโซนและห้องน้ำใหญ่มาก พูดเลยทุกคน ใครได้มาเที่ยวเกาะช้างนะคะ ขอแนะนำรีสอร์ทแห่งนี้เลยจ้า รีสอร์ทที่มี 9 หลังเท่านั้นเองนะคะ เป็นห้องส่วนตัวมากๆด้วย แล้วก็ขอบอกว่าห้องสวยและใหญ่มากค่ะ พูดเลย เครื่องทำความสะดวกสบายนะคะ ครบเตียงใหญ่สะอาดแล้วก็ห้องติดวิวทะเลค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนนะคะสามารถเพลิดเพลินกับวิวของท่านนะคะ ได้ที่ระเบียงห้องของตัวเอง หรือว่าจะนั่งในห้องแล้วก็แค่มองออกไปก็โอ้โห แจ่มเวอร์ทุกคนพูดเลยมาแล้วก็พาทุกคนออกไปทัวร์บริเวณรอบๆรีสอร์ทกันดีกว่าค่ะ น้ำที่นี่คือแบบใสสะอาดมากทุกคนพูดเลย และนี่ก็คือวิวบรรยากาศตอนช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ส่วนบริเวณห้องพักก็จะมีสนามเป็นของใครของมันเลยนะคะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมทั้งทางบกและทางน้ำสำหรับครอบครัว หรือจะมาเป็นคู่เป็นกลุ่มก็ใช้ได้เลยแหละ ส่วนทางน้ำก็จะมีแล้วก็คายักไว้ให้เช่าพายกันด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมทางบกก็จะมีเดินหรือจ็อกกิ้งออกกำลังกายบนชายหาดบนทางที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ สบายและสะอาดมากๆด้วย จากนี้ก็ยังมียิมแล้วก็มีกอล์ฟด้วยนะคะราคาขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ว่าจะเดินทางเข้าไปที่หาดทรายขาวซะหน่อย ที่นั่นเขามีอะไรกันบ้าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วจ้า